สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ บรรยากาศช่วงสายเนาะ เช้ามื้อนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตก ตกสองรอบสามรอบค่ะ เมื่อวาน ยามมื้อคืนพี่น้อง โอ้ย ขออภัยจ้ะพี่น้องเอ้ย ฝนตก ตกดูลายหญ้าหลังห้องนอนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ ข้างหลังเนี่ยค่ะ มันขึ้นเร็วค่ะ แป๊บเดียวรก แป๊บเดียวรกนะพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นล่ะ มันฮกหลาย มันก็เป็นตาย้านเนาะจ้ะ อดบ่ได้คือเก่าจ้ะพี่น้องเอ้ย แขนนั่นบ่ทันได้เซาดีปานใด อดบ่ได้จ้ะ เฮ็ดงานคือเก่า คนเคยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ จักสิว่าจั่งใด อดบ่ได้ก็เฮ็ดคือเก่าพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งหญ้ามันฮกหลาย เบิ่งต้นบักสูง เบิ่งดูล่ะ เบิ่งเตยนั่งลง เบิ่งหญ้า บ่ให้เตยเอาออกเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สิให้เตยนั่งเบิ่งซื่อๆ ติ ตั้งแต่ทางหน้าอันร้านกาแฟที่ว่าเอาออกแล้ว ตอนนี้ก็ยาวขึ้นอีกจ้ะ เนื่องจากฝนตกบ่อยมากจ้ะพี่น้อง ตกทุกมื้อล่ะ เมื่อวานนี่ก็ตก เมื่อคืนนี่ก็ตก ตกแฮงพร้อมเด้อค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ได้ ตกสองสามรอบจ้ะ เช้านี้บ่มีแดดก็เลยมาเฮ็ดงานจ้ะ แต่ว่าเหงื่อออกแบบ ว่าเป็นอาบน้ำค่ะ เฮ็ดได้น้อยเดียวดอกพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดเฉพาะหลังห้องนอนนี่ล่ะ นะคะ เฮ็ดเฉพาะหลังห้องนอน สิฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งก่อนและหลังอันเฮ็ดเนาะ เฮ็ดแค่พออันนั้นซื่อๆ แต่ว่าอันนี้เตยยังบ่รู้เลยว่าสิเอาไปขนย้ายไปไว้หม่องใด เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งจ้ะ พวกกระเบื้อง ที่มันบ่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยจ้ะ แล้วอันนี้ก็ซิงค์ล้างหน้าพี่น้อง เซรามิกล้างหน้า สี่ตัว <laughs> ยังหาห้องน้ำติดบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้มีห้องน้ำพี่น้องเอ้ย เอามาวางไว้จั่งซี้ล่ะ แล้วก็กระเบื้องพวกนี้ คันเตยสิขนไปไว้พุ้นเถิดผู้เดียว เตยก็ปวดหลัง เที่ยวก่อนก็ขนอยู่ผู้เดียวค่ะ นั่น มันปวดหลัง ก็เลยเอาแต่หญ้าออกก่อนเนาะ เพราะว่ามันฮกหลาย นี่ค่ะพี่น้อง เอาหญ้าออกก่อน จักสิแล้วยามใด เมื่อวานนี่ก็ตัดฝั่งทางไปข้างบริเวณสระน้ำ ไปหน้าห้องน้ำจ้ะ แล้วเหลือฝั่งทางนี้ <laughs> ฝั่งทางนี้บ่ทันได้ตัดอยู่พี่น้อง มาเห็นฝั่งทางนี้ก่อน โอ๊ย อดบ่ได้ดอก อย่าห้ามเถอะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อดบ่ได้ ได้เฮ็ดคือเก่า โอ้เนี่ย เดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งอันนี้ มื้อนั้นเตยย่างมาสำรวจหลังบ้าน หลังห้องนอน มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง เตยว่าแม่นอัน มันเป็นอีหยัง นี่ ต้นบักหุ่ง ฝนมันตกหลายๆ มันโค่นบ่พะนะพี่น้อง ฝนตกหลายๆ น้ำมันนั่น ดินมันอุ้มน้ำหลายแล้วดินมันล่มติหื้อซั่นดอก ต้นบักหุ่งฉันคือล้มลงจั่งซี้พะนะ พี่น้องเบิ่ง ทักไปบอกพี่มอดอย่างดี <laughs> พี่มอดบอกว่า ข่อยนี่ล่ะเป็นคนเอนมันลงพะนะพี่น้อง ลาวเห็นในคลิปอัน เขาเฮ็ดอันอิหยังเกาะ โอ๊ย จำบ่ได้ ลาวบอกไว้อยู่พี่น้อง <laughs> นี่แหละ นึกว่ามันเกิดจากอันฝนตกหลายๆ ดินมันหล่ม เฮ็ดให้ต้นบักหุ่งเตยโค่นซั่นเด้ ความคิดเจ้าของอะนะ ก็เลยอันทักไปถามอันพ่อใหญ่มอด พี่มอดก็เลยว่าข่อยนี่ล่ะอันเอนมันลง ข่มมันลง เอ้า ดีมันบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งใด๋ค่อยไปข่มต้นบักหุ่งกันลง ต้นนั้นที่ลาวปลูกไว้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วบัดนี้พี่น้อง ตอนนั้นน่ะนำหาแต่บักหุ่งมาตำส้มเนาะ บัดนี้หลายๆ แล้วก็บ่อยากบัดทีนี้ นี่ค่ะ เอา ก็สิได้เฮ็ดนำหมู่นี้ล่ะให้มันแล้วพี่น้อง เอาจ้ะ ขอตัวเฮ็ดงานแป๊บนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ จะค่อยมาเบิ่งกัน สิเฮ็ดไปฮอดใดเนาะพี่น้อง เก็บหินเก็บหยัง เก็บขยงขยะพร้อมพี่น้องจ้า เอาค่ะ ตัดหญ้าบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องจ้า ฝนตกมาอีกแล้วจ้า เดี๋ยวเบิ่งฝนด้วยจ้า ฝนตกมาอีกแล้วจ้า ทางนี่บ่แห้งจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าบ่ทันได้แล้ว ทางมาจื้นอีกแล้ว อ่ะ เอาคักๆ ฝนเอ้ย มื้อคืนนี่ก็เบิดคืนเอาโลด จนสอดแจ้ง มื้อเช้านี้ว่าบ่มีฝนคราวหนึ่งก็เลยไปตัดหญ้าพี่น้อง ตัดฮอดบ่ทันได้แล้วครับ ขึ้นมากินข้าว ลงไปตัดใหม่อีกรอบหนึ่ง หญ้าหลังห้องมันรกหลายจ้ะ ตัดบ่แล้ว อาบน้ำแล้วก็เลยมานั่งกินข้าว <laughs> มื้อใหม่ก็เฮ็ดต่อซั่นดอก ก็เลยมานั่งกินข้าวพี่น้อง กินข้าวได้สองสามคำ จั่งใดจั่งค่อยฝนมาอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่เตยตัดเด้อพี่น้อง หลังห้องมันรกหลาย บรรยากาศ หม่องที่เตยตัดพี่น้อง มันหญ้าขึ้นฮก มันขึ้นนา มันตัดยากจ้ะ จั่งค่อยๆ เฮ็ดเอา เท่าที่เฮ็ดไหวเนาะ เมื่อยเฮาก็พักพี่น้อง อุ้ย ลืมปิดหัว อันนั้นหัวแก๊ส โอ้ย เบิ่งดูล่ะ จริงๆ แล้วมันควรจะหมดหน้าฝนไปแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ มันน่าจะเข้าหน้าหนาวเลยเด้ ฤดูหนาวเลยเด้เนี่ย มันกลางเดือนตุลาแล้วแหม เบิ่งดู มันยังมีฝนมาอีกอยู่พี่น้อง มาแล้วก็ตกเบิดมื้อเบิดค่ำพร้อมเด้ เมื่อคืนนี้แฮงกว่านี้อีกจ้ะ อันนี้ยังไม่แรงเท่าเมื่อคืนนี้เด้พี่น้อง อุ้ย บรรยากาศ จักหน่อย น้ำมันนี่ก็สิเป็นสีเหลืองทองอร่ามไปเบิด ข้าวออกฮวง ตอนนี้หัวก็ตั้งท้องค่ะข้าว ว้าย ฝน มันก็พี่น้อง มันสิเฮ็ดอีหยังได้ ตลาดนงตลาดนัดพ่อค้าแม่ขาย ซุมเขาซื้อข้าวซื้อของมาลง โอ้ย ก็บ่ตกหำเขา ตาย แม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายก็ได้ โอ้ยเนาะ ส่งกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สภาพอากาศประเทศไทยเฮา แต่ก่อนช่วงเดือนนี้มันจะเบิดฝนแล้วล่ะ เปลี่ยนแปลงไปซุมื้อซุเว็นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันนี้มันเริ่มจะเข้าฤดูหนาวไปแล้วเนี่ย แต่มันกลับมีฝนอยู่ อย่าบอกว่าฝนดีคือจั่งปีก่อนนี่เด้อ ปีกายนี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเบิดปีเบิดซะ บ่มีฮอดหน้าหนาวนะ แต่บัดพอปีใหม่ที่ผ่านมาจั่งใดค่อยหนาวจนฮอดเมษาเนาะพี่น้อง เออ โลกเรามันเปลี่ยนแปลงไปทุกวี่ทุกวันจริงๆ ถ้าสังเกตเบิ่งดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่อุณหภูมิประเทศไทยเฮาฤดูต่างๆ ก็ยังบ่คงที่เนาะพี่น้อง น้ำเตยก็เต็มสระเลยเดี๋ยวเนี้ ปลาก็สิออกสระอีกแล้ว โอ้ย ปล่อยมันออกไปโลดนะพี่น้อง มันสิเต็มสระเลยนะน้ำ เห็นบ่นะ น้ำจะเต็มสระแล้ว เอาพี่น้องจ๋า ฝากกำลังใจไปให้พ่อค้าแม่ค้าสุผู้สุคนตามตลาดนัด บ่ว่าสิเป็นตลาดนัดหรือว่าเป็นร้านค้าประจำเนาะ ลูกค้าออกจากบ้านบ่ได้ แม่ค้าออกไปตั้งแผงขายของ บางหม่องก็สิเก็บบ่ทัน ข้าวของอาจสิเสียหายไปบ้าง ส่งกำลังใจให้สุผู้สุคนพี่น้องจ๋า ผู้ใช้แรงงานทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ สู้ๆ ไปนำกันจ้า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ FC เหล่าหญิง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกๆ ท่าน ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า